สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับโลกในยุคก่อนประวัติศาสตร์ไปใช่ไหมครับสงครามครั้งแรกของมนุษยชาติ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็บอกให้ผมทำเรื่องเกี่ยวกับพวกยุคโบราณยุคหินอะไรแบบนี้อีก เพราะฉะนั้นตามคำขอเลยนะครับเราเนี่ยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาวุธชนิดหนึ่งในยุคหินดีกว่านะครับที่มีอำนาจทำลายล้างที่รุนแรงมากๆเรียกได้ว่าเป็นปืนของยุคนั้นเลยนะครับผมหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นธนูหรือเปล่าไม่ใช่นะครับสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมีอำนาจทำลายล้างมากกว่าธนูอีกนะครับผมและเรียกได้ว่าถูกใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับมาเป็นระยะเวลากว่า หนึ่งหมื่น ปีเรียกได้ว่าเก่าแก่ไม่แพ้กับธนูเลยนะครับอาวุธชนิดนี้เราจะมาพูดกันถึงอาวุธที่มีชื่อว่าสลิงนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ยไออาวุธชนิดนี้เนี่ยเราก็อาจจะเรียกมันได้ว่าเป็นเครื่องดีดหินในยุคโบราณแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับผมอาวุธที่มีชื่อว่าสลิงเนี่ยนะครับมันเป็นอาวุธ projectile ชนิดแรกๆในประวัติศาสตร์เลยไม่แพ้กับธนูและหอกขว้างเลยนะครับผมซึ่งลักษณะของมันเนี่ยนะครับจะเป็นเชือกเส้นเดียวที่ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีปลายจับส่วนตรงกลางเชือกเนี่ยนะครับมันจะเป็นที่สำหรับบรรจุกระสุนนั่นเองนะครับผมซึ่งกระสุนของมันเนี่ยจะใช้นะครับเป็นหินขนาดเล็กอุปกรณ์ของมันเนี่ยมีเท่านี้จริงๆนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเพียงแค่เชือกกับหินเนี่ยมันจะกลายเป็นอาวุธได้ยังไงนะครับมันจะดีดหินออกไปได้ยังไงระบบปฏิบัติการของสลิงเนี่ยนะครับมันจะใช้แรงจากการเหวี่ยงนั่นเองนะครับผมผู้ยิงเนี่ยหรือว่า slinger นะครับผมเขาเนี่ยจะเอาหินเนี่ยนะครับวางไว้ตรงที่บรรจุกระสุนตรงกลางแล้วก็ใช้มือข้างเดียวเนี่ยนะครับหนีบปลายทั้งสองด้านไว้แล้วก็เอามาเหวี่ยงนะครับผมเหวี่ยงบนหัวพอได้แรงที่มากพอแล้วเนี่ยบวกกับเล็งเป้าหมายอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการปล่อยปลายด้านหนึ่งแล้วก็ดีดกระสุนหินเนี่ยนะครับไปยังเป้าหมายซึ่งเรียกได้ว่ามันทำได้อย่างแม่นยำมากๆเลยนะถ้าเกิดคนที่มีประสบการณ์ใช้มากพอเนี่ยแล้วอานุภาพทำลายล้างเนี่ยนะครับในยุคก่อนเนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงมากพอกับหรือเผลอๆเนี่ยจะมากกว่าธนูด้วยซ้ำเพราะอะไรกันเพราะว่ากระสุนของมันเนี่ยนะครับเป็นหินยังไงล่ะถ้าเกิดหินเนี่ยโดนนะครับที่จุดสำคัญอย่างเช่นหัวเนี่ยลูกเดียวเท่านั้นนะครับผมตายแน่นอนและกระสุนของมันเนี่ยก็หาได้ง่ายมากเลยนะครับผมยิงหมดเนี่ยหาหินลูกที่มันมีขนาดพอดีแล้วก็นำมาใช้งานได้เลยทีนี้หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่ามันเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับผมเจ้าสลิงเนี่ยมันเนี่ยนะครับมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆเลยแล้วก็หาที่มาที่แน่นอนไม่ได้นะครับผมแต่เรารู้กันว่าในยุคหินตอนปลายหรือช่วงนีโอลิติกเนี่ยนะครับหรือถ้าเป็นปีเนี่ยก็คงประมาณ หมื่น ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าสลิงเนี่ยก็ถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับผมพวกเขาเนี่ยใช้สลิงในการทำอะไรกันบ้างนะครับพวกเขาเนี่ยใช้สลิงในการล่าสัตว์นะครับหรือแม้กระทั่งการสงครามการศึกการต่อสู้ซึ่งในการต่อสู้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลยเพราะในยุคก่อนเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยมีการประดิษฐ์คิดค้นชุดเกราะกันมาสักเท่าไหร่นะครับผมในยุคหินเนี่ยโดยเฉพาะที่หัวเนี่ยนะครับยังไม่มีหมวกเหล็กที่จะมาป้องกันการโจมตีอย่างนี้ได้สลิงเนี่ยจึงถือว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพในยุคนั้นมากๆเลยและมันก็ได้ถูกใช้นะครับโอ้โห ยาวนานมากๆมาจนถึงยุคประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมจากแอฟริกาเหนืออารยธรรมจีนอารยธรรมลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมโสโปเตเมียหรือซูเมเรียนอะไรเนี่ยก็มีการใช้สลิงเป็นอาวุธแต่จุดพีคที่โด่งดังที่สุดของสลิงเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็นยุคของกรีกโรมันเนี่ยแหละโดยเฉพาะโรมันเนี่ยเรารู้กันว่าโรมันเนี่ยนะครับเป็นอารยธรรมที่จัดระบบระเบียบทางการทหารได้เยี่ยมยอดที่สุดในโลกในยุคนั้นเลยนะครับผมพวกเขาเนี่ยได้มีการนะครับใช้งานทหารรับจ้างจากทั่วจักรวรรดินั่นเนี่ยรวมไปถึงคนในเกาะเกาะหนึ่งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยนะครับนั่นก็คือเกาะบาเลียริกนะครับผมคนที่เกาะนี้นะได้ชื่อว่าเป็น slinger ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับจักรวรรดิโรมันเนี่ยจึงมักจะจ้างนะครับผมชาวบาเลียริกให้มาทำหน้าที่เป็น slinger ในกองทัพหลายคนเนี่ยที่เคยเล่นเกม Rome Total War มาไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งหรือภาคสองเนี่ยนะครับก็อาจจะคุ้นๆชื่อกับ Balearic Slinger นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหน่วยโจมตีระยะไกลที่ดีหน่วยหนึ่งเลยนะที่เอาไว้โจมตีกับศัตรูที่มีเกราะบางๆอ่ะเอออย่างนั้นอ่ะมีประสิทธิภาพมากๆเลยโจมตีไปนี่หัวแตกแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยนะครับเรื่องราวของสลิงเนี่ยมันก็ยังอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลด้วยถูกไหมเรื่องราวของเดวิดกับโกไลแอตนั่นเองนะครับเดวิดเนี่ยเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีอาวุธเป็นสลิงสู้กับโกไลแอตที่เป็นนักรบตัวใหญ่นะครับเหมือนกับยักษ์เลยอ่ะซึ่งเดวิดก็สามารถเอาชนะโกไลแอตได้ด้วยก้อนหินเพียงก้อนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ก้อนหินธรรมดานะเพราะมันเป็นก้อนหินที่ถูกดีดออกไปจากสลิงยังไงล่ะมันเลยมีความรุนแรงมากพอที่จะฆ่าโกไลแอตได้นั่นเองนะครับแต่นี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับในคัมภีร์ของ Book of Samuel ของพวกชาวยิวเขาอะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับผมใครที่พอจะอ่านมาหรือมีความรู้บ้างเนี่ยก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเนี่ยเจ้าสลิงเนี่ยนะครับถึงมันจะมีข้อดีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรุนแรงในการโจมตีนะครับผมหรือว่ากระสุนที่หาง่ายมากๆเลยไม่ต้องมานั่งเหลาธนูเนี่ยมันเนี่ยก็มีข้อเสียใหญ่หลวงอย่างหนึ่งมากๆเลยที่เมื่อผ่านยุคหนึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้าสลิงเนี่ยจะเรียกได้ว่าไร้ประโยชน์ทันทีเลยเพราะอะไรนะครับเพราะสลิงเนี่ยมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้โจมตีใส่ส่วนหัวเท่านั้นนะครับผมคือจะโจมตีใส่ส่วนอื่นมันก็ได้แต่มันไม่ได้ทำให้คนคนนั้นตายนะครับผมอาจจะมีกระดูกหักแต่ก็ไม่ได้มีอำนาจการหยุดยั้งเท่าธนูหากโดนส่วนอื่นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยมนุษย์เราก็เริ่มจะมีการสร้างเครื่องป้องกันต่างๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะเหล็กหรือแม้กระทั่งหมวกเหล็กเนี่ยพอมีหมวกเหล็กแล้วเนี่ยนะครับหินเวลามันมาโดนเนี่ยมันจะถูกลดแรงกระแทกและลดโอกาสในการบาดเจ็บและล้มตายเป็นอย่างมากเลยนะครับผมด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับยิ่งยุคสมัยที่มันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเทคโนโลยีโลหะของมนุษย์เราเนี่ยมันก็ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจากเดิมเนี่ยใช้บรอนซ์ใช่ไหมครับภายหลังเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นเหล็กที่แข็งแรงมากขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยการใช้งานของสลิงเนี่ยก็ไร้ซึ่งประสิทธิภาพไปนะครับผมฆ่าคนได้ยากขึ้นจนสุดท้ายมันก็ได้สูญพันธุ์ไปตามกาลเวลานั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงปลายของยุคสมัยโรมันเนี่ยนะครับที่สลิงเนี่ยเริ่มจะหมดบทบาทไป แต่ก็ยังอาจจะมีการใช้งานบ้างประปรายนะครับตามอารยธรรมต่างๆแต่ว่านี่แหละก็เป็นยุคสุดท้ายของมันแล้วแหละพอมาถึงยุคกลางแล้วเนี่ยการใช้งานของสลิงก็ได้หมดไปนะครับผมอาวุธระยะไกลที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยก็จะเหลือเพียงธนูเท่านั้นนะครับและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับอาวุธโจมตีระยะไกลสมัยดึกดำบรรพ์สมัยยุคหินเลยสลิงหรือเครื่องดีดหินนั่นเองนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ